สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะจ้าเอ๋นะคะจ้าเอ๋เซลโตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาบางเมืองนะคะ วันนี้เราจะพามาชมรถ1คันนะคะมารีวิวรถกันอยู่นะคะ เป็นรถอะไรเอ่ย รถ TOYOTA VIOS 1.5 รุ่น High เกียร์ออโต้สีขาวนี้นะคะ จดทะเบียนปี 2019 ราคาตั้งขายอยู่ที่ 399,000 บาท และตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษปลายปีนะคะ ดอกเบี้ย 2.99 เท่านั้นค่ะ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 นิดๆเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราพามาชมรถทั้งภายนอกและภายในกันนะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะกระจังหน้า สีดำนะคะ แล้วก็รับกับด้านล่างนะคะ ไฟแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ สเปคยางก็จะเป็นแม็ก5ก้านนะคะ ลมควันนะคะ อันนี้ยางติดรถมาก็จะเป็นสเปค 195 50 R16 นะคะแม็ก16นะคะ จะพามาชมด้านท้ายกันค่ะ ไฟด้านหลังก็จะมีโครเมียมแต่งนะคะ มีกะระยะหลังนะคะ เซ็นเซอร์หลัง2จุดนะคะ เดี๋ยวพามาชมภายในรถกันเลยค่ะ เริ่มจากประตูนะคะ จะเป็นประตู immobilizer ก็คือสามารถกดแล้วก็เปิดได้เลยอย่างนี้นะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำแท้จากโรงงานค่ะ ขีบขอบสีแดงนะคะ รับกับด้านข้างประตูรถแล้วก็คอนโซลหน้านะคะ ส่วนคันนี้ นี่ค่ะ กระจกจะเป็นกระจกมองข้างพร้อมปรับและพับไฟฟ้านะคะกุญแจจะเป็น push start นะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยที่หุ้มหนังนะคะ มีปุ่มควบคุมวิทยุที่พวงมาลัยด้วยนะคะ ด้านจอ อันนี้ค่ะ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ แล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ อันนี้หน้าจอวิทยุนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนั่งสบายเลยค่ะ สภาพรถสวยทุกคันนะคะ ใหม่กริบเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะคะ นี่ค่ะ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย กว้างมากนะคะ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้อย่างน้อย4ใบอะค่ะ มียางอะไหล่แล้วก็เครื่องมือแม่แรง นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถคันนี้อยากได้สอบถามมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0894418126 ID Line 0894418126 เช่นกันนะคะจ้าเอ๋นะคะจ้าเอ๋สนใจทักมาได้เลยค่ะ เราให้คำตอบอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย